ใส่เบ็ดในนาข้าวช่วงน้ำหลากหมายแรกของปีนี้นะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวตันจะพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปหาเลาะท่งเลาะท่า ไปหาใส่เบ็ด ไปหาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮานะครับ หมายนี้เป็นหมายแรกของปี เพราะว่าทางบ้านสามสวนเฮาปีนี้ฝนแล้งนะครับ ฝนถิ่มช่วงไปประมาณเดือนกว่าๆ น้ำแห้งเบิดนะครับ นำไฮ่นำนาบ่มีฮอดน้ำที่ใส่ฮอดข้าว แต่ว่าก็ดีนะครับ ทางสามสวนเฮาบัดมีน้ำคลอง เป็นคลองพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็เลยข้าวก็เลยรอดนะครับ บ่ถึงกับน็อกปานใด เบ็ดที่นำมามื้อนี้นะครับ ประมาณ 50 หลัง แล้วก็เหยื่อที่ผมเลือกใส่มื้อนี้เป็นเหยื่อไส้เดือน แล้วก็มีแมงเม่านะครับ ที่ผมจับน็อกฟรีซไว้ตั้งแต่เดือน 4 เดือน 5 ตั้งแต่ฝนตกใหม่ๆ เอาน็อกฟรีซไว้ เดี๋ยวมื้อนี้จะนำออกมาทดลองใส่ บ่เคยได้ยินผู้ใดเว้าให้ฟังจักเทื่อนะครับ ว่าไปน็อกฟรีซ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้คือกัน เดี๋ยวมาลุ้นๆ ไปนำกัน แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวตันนะครับ ว่าจะโชคจะหมานได้ปลาไปอยู่ไปกิน ได้ไปใส่ห่อข้าวใหญ่ในงานบุญข้าวสาก งานบุญใหญ่ของอีสานบ้านเฮาอีกบุญหนึ่งนะครับ อยู่ในฮีตที่ 10 ของฮีต 12 ของอีสานบ้านเฮา ปีนี้บุญข้าวสากตรงกับวันที่ 7 เดือนกันยา เป็นขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตามที่ผมอ่านข่าวมา คือวันที่ 7 กันยายน ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 จะเกิดจันทรุปราคา หรือว่ากบกินเดือนตามภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ยังใดก็อย่าลืมเบิ่งนะครับ เพราะว่าโดนๆ เทื่อนะครับ ก็จะเกิดกบกินเดือนนะครับ
ได้เวลายามเบ็ดรอบแรกนะครับ พี่น้องครับ 6 โมงกว่าแล้ว ได้ยินเสียงแล้วนะครับ พี่น้องครับ ได้ยินเสียงปลา นั่น หลังแรกครับพี่น้องครับ อุ้ย ปลา ชึบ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  อุ้ย โอ้ แต้มแรกของมื้อนี้ครับพี่น้องครับ สวยงาม ตัวกำลังขี้ดื้อเลยครับพี่น้อง โชคหมานครับพี่น้องครับ ได้ยินเสียงปลาตีแล้วครับพี่น้องครับ หลังเก่าเลย อยู่บ่เนาะ เงียบมีซีรีส์เด้อ โอ้ อยู่ อยู่ครับพี่น้องครับ ปลาอยู่ เห็นบ่ครับพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ปลาค่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะ ทุลักทุเลนะครับ ชึบ ชึบ ใส่รุ่นเก่าเลยครับพี่น้องครับ ตัวที่สองของวันนี้นะครับ หลังเก่าเลย กลับวนกลับมา ตีแล้วครับพี่น้องครับ ใส่กำลังขี้ดื้อ ปลาค่อป๊อกนะครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ แต้มหนึ่งครับ เห็นไหมครับนี่ครับ อุ๊ย ไป ตัว ชึบ โอ้ ได้ปลานิลครับพี่น้องครับ ปลานิลอยู่ในไฮ่นาก็มี พี่น้อง ยากแน่นะครับ บ่ได้ขาตั้งกล้องมา <laughs> เอาถิ่มไว้เถียงนานะครับ มันพะรุงพะรังนะ ได้ยินเสียงอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ปลาหยังเนาะ อยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ อุ้ย หลุดครับพี่น้องครับ ปลาดุกใหญ่ โอ้ เสียดายจัง หลุด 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 โอ้ย ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ใจฮ้อนโพด มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ เกี่ยวดีเด้อ ปลากันนะครับพี่น้องครับ ปลาค่อนะครับ โอ้ เมื่อกี้ปลาดุกใหญ่หลุดนะครับ ชึบ โอ้โห คันแทสูงนะครับพี่น้องครับ นะครับ ใส่ปนครับพี่น้องครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับพี่น้อง สงสัยเมื่อยครับพี่น้อง ปลาค่อนะครับ ใส่สวยๆ เลยครับ ชึบ มันหมานครับมื้อนี้ครับพี่น้อง นะครับ ใส่สวยๆ เลยครับ ประมาณด้ามมีดครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงปลาตีครับพี่น้องครับ โอ้ย หมานๆ ครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ ปลาค่อครับพี่น้องครับ ใส่สวยๆ เลยครับ เจอกับเบ็ดคู่นะ <laughs> พี่น้องครับ อุ้ย ชุบ โอ้ย เกือบหลุด เกือบหลุด <laughs> ใส่เบ็ดสองดวงครับพี่น้องครับ เสียบปากแล้วก็เสียบขานะครับ เหยื่อเขียดนะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคครับ บางเทื่อกัดถืกขานะครับ ก็แจ็คพอตเลย โชคหมานครับพี่น้องครับ ใส่สวยๆ เลย ต่อเนื่องเลยครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ ปลาค่อนะครับ ใส่ปนนะครับพี่น้อง สวยงามครับ น้อยกว่าด้ามมีดอยู่ครับพี่น้อง ขอปอกครับพี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับมื้อนี้ครับ ปลาตีดีพอประมาณนะครับ หลุดก็หลายนะครับ นี่มีอาการอีกแล้วครับพี่น้องครับ นั่น อุ้ย กินวินวิน ปลาค่อนะครับพี่น้องครับ จุ๊บ <laughs> เกือบหลุดครับพี่น้องครับ โอ้โห ใส่ปนนะครับ เกือบหลุด เกือบหลุด กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะดูเบ็ดอีกจักรอบนะครับพี่น้องครับ เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนหยังแล้วก็เข้ามานอนพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวประมาณตี 2 ก็ไปเล่าอีกจักรอบ เปลี่ยนเหยื่ออีกรอบนึง แล้วก็ค่อยไปยามตอนเช้าเลยนะครับพี่น้องครับ นะครับ หม่องนอน เตรียมผ้าห่มเตรียมหยังมาพร้อมครับ เอาเต็นท์น้อยมานะครับ บรรยากาศดีๆ ครับ ลมเซื่อยๆ ฝนตกรินนะครับ ตอนแลง แต่ว่าพอดึกเข้ามาก็ฟ้าแจ้งนะครับ สุดยอดเลยครับ เสียงเขียดเสียงหยังฮ้อง ก็มีคนมาหาอยู่หากินกันนะครับ ฝั่งพู้นไกลๆ ครับ สองสามคน จุดละคนสองคนครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้คนก็บ่ค่อยออกหากินปานใดหรอกครับพี่น้องครับ ผมเห็นไฟแมบๆ เลย หลังนี้ครับพี่น้องครับ หลังเก่านะครับ ที่หลุดนะครับ อุ๊ย อุ๊ย ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย ตัวเก่าหรือตัวใหม่เนาะบัดนี้เนาะ นี่พี่น้อง ไซส์สวยๆ เลยครับ หลังเก่านะครับ ที่หลุดไป <laughs> พลาดไป กลับมากินอีกหรือเปล่านะครับ พี่น้อง หมานๆ ครับ เมื่อกี้ได้ยินหลังนั่นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ก่อนครับ ปลาดุกไว้ก่อน อยู่บ่เนาะ โอ้ มิดซิมมิดซิมเลย โอ้ หลุดครับพี่น้องครับ เสียงตีบักใหญ่เลย พลาดเลยครับพี่น้องครับ มาอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้องครับ ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อปอก ซึบ <laughs> หมานๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ โอ้ เปิดแฟลชดีกว่านะครับพี่น้องครับ พลาดพลาด โอเคครับพี่น้องครับ หมานๆ ครับ เบื้องหลังนี้ครับพี่น้องครับ หัวจุลูอยู่ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาค่อนะครับ ใส่สวยๆ สงสัยเบิดแฮงแล้วครับพี่น้องครับ หมาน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 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ครับ หลังนี้ครับ โอ้ย บักใหญ่ครับพี่น้องครับ ดูครับ เดี๋ยวขอปลาก่อนนะครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ ใส่สวยๆ เลยครับพี่น้องครับ หมานๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ เบื้องหลังนี่ครับพี่น้องครับ ปลาช่อน ชึบชึบชึบ ใส่สวยๆ ครับพี่น้องครับ หมานๆ ครับมื้อนี้ครับ ตอนเช้ามาเก็บเบ็ดแล้วนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ ช่วงเช้า ลมเย็นเซื่อยๆ เสียงจิ้งหรีด เสียงเขียดฮ้อง สุดยอดเลยครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับ ทุ่งนาบ้านเฮา ข้าวกำลังจะงามนะครับ นี่ก็เข้าเดือนกันยาแล้วนะครับ อีกบ่กี่มื้อก็บุญข้าวสากแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าหมานพอสมควร เบ็ดเนาะ นี่ก็มันน่าจะอยู่ครับ ฮอยตีอยู่นะครับพี่น้อง แรกของเช้านี้ครับพี่น้องครับ อุ้ย ไป อุ้ย ปลาค่อครับพี่น้องครับ ชึบ อื้อหือ ไซส์สวยอยู่ครับ กำลังขี้ดื้อครับพี่น้องครับ ประมาณด้ามมีด บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับพี่น้องครับ เวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆ หมอกบังภูตะเภาเกือบหมดเลยครับพี่น้องครับ โอ้ สวยงามเลย เช้านี้ก็ตอนเช้าบ่หมานปานใดนะครับพี่น้อง ได้ปลาค่อตัวหนึ่ง <laughs> กับปลาเข็งน้อยตัวหนึ่ง แต่ว่าเมื่อคืนก็ถือว่าโอเคครับ พอได้อยู่ครับ ผลงานเขานะครับ ทั้งคืน นี่เป็นปลารวมที่เขาได้นะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ หลักๆ ก็จะเป็นปลาค่อนะครับ ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง ปลาดุกรดตัวหนึ่ง ก็ตัวใหญ่เติบครับปลาดุก ถือว่าโชคหมานอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ หาอยู่หากินนำบ้านเฮาก็ถือว่าโอเค สรุปผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ปลาก็ตัวงามก็มี ตัวน้อยก็มี เพราะว่าน้ำมาหลานะครับ คือได้ 2 โลพอดีครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็นหมายแรกของปีนี้ ก็ถือว่าโชคหมานอยู่ครับพี่น้องครับ